ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตไม่ไปไหนทั้งที่คุณก็พยายามแล้ว คลิปนี้อาจจะเป็นกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนว่าทำไมคุณยังไม่รวยสักที เพราะบางพฤติกรรมคุณอาจทำมันทุกวันโดยไม่รู้ตัว ฟังให้จบแล้วคุณจะรู้ว่าต้องหยุดอะไรก่อนที่มันจะหยุดความรวยของคุณไปตลอดชีวิต หนึ่ง ผัดวันประกันพรุ่งจนทั้งชีวิตกลายเป็นวันพรุ่งนี้ ไม่มีใครรวยจากสิ่งที่เขาจะทำพรุ่งนี้ ความคิดที่ว่าเดี๋ยวก่อนรอให้พร้อมก่อนค่อยเริ่มเมื่อว่าง คือนาฬิกาทรายที่ดูดพลังชีวิตคนทั้งโลก ผู้คนจำนวนมากตื่นสายด้วยข้ออ้างว่าเหนื่อย ลากตัวเองไปทำงานที่เกลียด แล้วกลับมานอนพร้อมคำสัญญาว่าเดี๋ยวจะเริ่มใหม่พรุ่งนี้ ปัญหาคือพรุ่งนี้ไม่มีอยู่จริงสำหรับคนประเภทนี้ มันคือคำลวง มันคือกงล้อที่หมุนซ้ำ สอง ใช้อารมณ์นำทางชีวิตมากกว่าเหตุผล คนที่ไม่เคยรวยมักปล่อยให้ความกลัวความโกรธความน้อยใจ หรือความอิจฉาเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิต พอเจอความเสี่ยงก็ถอย พอเจอคำวิจารณ์ก็หาย พอเจอคนดีกว่าก็เกลียด พวกเขาใช้เวลาโกรธคนอื่นมากกว่าทำเงิน ใช้พลังบ่นมากกว่าสร้าง พวกเขาเอาเรื่องส่วนตัวมาทำลายโอกาสทางการเงินโดยไม่รู้ตัว สาม ใช้เงินเร็วกว่าใช้ปัญญา คนที่ไม่รวยมักได้เงินเท่าไรก็หาวิธีใช้ให้หมดเร็วที่สุด ซื้อของที่ไม่ต้องการเพื่อโชว์คนที่ไม่สนใจ ใช้จ่ายเพื่อให้ตัวเองรู้สึกมีคุณค่า ทั้งที่ค่าจริงๆวัดจากสิ่งที่เหลือไม่ใช่สิ่งที่โชว์ พวกเขาไม่เข้าใจการสะสมทรัพย์ ไม่สนใจการลงทุน หวังรวยทางลัด หลงในของแบรนด์ หลงไลฟ์สไตล์ที่เหนือฐานะ เหมือนเติมน้ำใส่ถังรั่ว สี่ เชื่อว่าโลกไม่ยุติธรรม จนไม่ลงมือทำอะไรเลย บางคนใช้ชีวิตทั้งชีวิตเฝ้าบ่นว่าโลกมันไม่แฟร์ ระบบมันกดขี่ รัฐบาลมันไม่ดี เจ้านายมันเอาเปรียบ โลกมันไม่ให้โอกาสเขาเลย และเพราะเขาเชื่อแบบนั้นเขาเลยไม่ทำอะไร เขาคิดว่าเขาเป็นเหยื่อของทุกอย่าง นั่นคือเหตุผลที่เขาไม่จำเป็นต้องพยายาม ห้า เสพติดความสบาย ความจนมันง่าย เพราะมันไม่ต้องทำอะไร มันแค่อยู่เฉยๆ รอเงินเดือน รอให้คนอื่นมาช่วย รอใครสักคนมาเปลี่ยนชีวิตให้ คนที่ไม่มีวันรวยคือคนที่รักโซนปลอดภัย เขากลัวความไม่แน่นอนมากกว่ากลัวความล้มเหลว เขาเลือกนั่งดู Netflix แทนการสร้างช่องทางรายได้ใหม่ เขาเลือกความสบายในวันนี้แลกกับความลำบากในอนาคต หก กลัวคำว่า ไม่ จนไม่กล้าขออะไรเลย คนที่ไม่เคยรวยมักไม่กล้าถาม ไม่กล้าขอ ไม่กล้าขาย ไม่กล้าเสนอ เพราะกลัวถูกปฏิเสธ ความกลัวเล็กๆนี้แหละที่ขังคนจำนวนมากไว้ในกรงที่สร้างเอง ความกลัวที่จะขายของ กลัวโดนด่า กลัวคำว่าไม่เอา กลายเป็นอุปสรรคที่ฆ่าความฝันโดยไม่รู้ตัว เจ็ด ใช้เวลาวิจารณ์คนอื่นมากกว่าวางแผนชีวิตตัวเอง นี่คือกลุ่มคนที่รู้จักชีวิตของดารามากกว่ารู้จักบัญชีธนาคารตัวเอง รู้ว่าใครทะเลาะกับใคร แต่ไม่รู้ว่าเดือนนี้ใช้เงินไปเท่าไหร่ การเสพดราม่าเสพข่าวเสพเรื่องคนอื่น คือความบันเทิงราคาถูกที่แพงที่สุด เพราะมันขโมยเวลา ขโมยพลัง ขโมยความฝัน แล้วทิ้งเราไว้กับชีวิตเดิมๆ แปด เชื่อในดวงมากกว่าการลงมือทำ บางคนเชื่อว่าเขาดวงไม่ดี เขาไม่รวยเพราะกรรมเก่า เพราะวันเกิดไม่ดี เพราะโชคไม่เข้าข้าง พวกเขาเอาชีวิตไปฝากไว้กับไพ่ยิปซี แทนที่จะสร้างแผนทางการเงิน การรอหวย รอคนมาช่วย รอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นเครื่องมือที่ดีถ้าใช้ควบคู่กับการทำงานหนัก แต่ถ้าใช้แทนการลงมือทำ ไม่มีวันรวย เก้า อยู่กับคนล้มเหลว และไม่กล้าเดินออกมา คุณจะกลายเป็นค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่คุณอยู่ด้วยบ่อยที่สุด ถ้าคุณอยู่กับคนที่คิดลบพูดลบใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมาย คุณก็จะติดนิสัยนั้นแบบไม่รู้ตัว คนที่ไม่มีวันรวยคือคนที่กลัวการถูกทิ้ง เลยเลือกอยู่กับกลุ่มที่ฉุดเขาไว้ เพราะอย่างน้อยมันสบายใจ สิบ ไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับความรวย สุดท้ายพฤติกรรมที่ลึกที่สุด คือการไม่เชื่อว่าตัวเองดีพอที่จะรวย พวกเขาเชื่อว่าเงินคือของคนบางกลุ่ม เชื่อว่าตัวเองไม่มีค่า ไม่มีโอกาส ไม่มีคุณสมบัติ ความเชื่อนี้ฝังรากลึก และกลายเป็นการซ้ำเติมตัวเอง ด้วยการเลือกชีวิตที่ไม่เติบโต ถ้าคุณอยากรวยแต่ยังทำสิบพฤติกรรมที่ฉุดชีวิตไม่ให้ไปไหน ผัดวันประกันพรุ่งใช้เงินเกินตัวเสพติดความสบาย และอยู่กับคนที่ไม่อยากโต ทุกอย่างเริ่มที่ตัวคุณไม่ใช่โชคไม่ใช่ใครจะมาช่วย เลิกทำสิบข้อนี้แล้วเริ่มสร้างชีวิตที่คุณคู่ควรจริงๆได้แล้ว ถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Awaken Your Life ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ